ร่ำ ในร่ำ กับใน นางรวย
ที่กำลังจะจัดว่า
ตอนแรกหนุ่มๆหน่อยเพราะว่าอยู่ไหนนี่
อืม
ตอนแรกหนุ่มๆหน่อยนะคะ
ตามเลยใครตามไปเลยมีแต่คนแก่มีแต่คนแก่
ตอนแรกหนุ่มๆนะคะ
ไอ้ตัว
ฮะ
แล้วเดี๋ยวของที่เขาจะแตกอยู่ไหน
ของแตะ แตะอยู่ไหนแตะอะไร
ยกเลยครับเนี่ย
ของที่จะแตะแตะอะไร
เตรียมให้ว่าไอ้แม่ไว้เปล่าหรืออะไรที่จะแตะว่า
ตอนแรกหนุ่มๆหน่อยนะคะสาวๆก็ได้
ผมนี่เหรียญ
ยัง
ลงมานี่ก่อนป่ะ
ใส่เนี่ย
คนใช้
ใช้ชื่อร่ำรวย นายร่ำนางรวย ร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเนี่ยก็ไปเผา อันนี้ก็ไปวนๆ ไปเผา มีไม้ไหม
เรียบร้อยแล้วมานั่งที่เดิมนะครับ
ลุกไปทุกคนเลยค่ะ
ไม้อยู่ไหน
ตอนใส่
สำนักงานนู้นนี่ใช้ไม้ไผ่เหมือนกัน นี่ก็ใช้ไม้ไผ่เหมือนกัน
อืม
ที่ลมแล้ว
กี่องศา